สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวร้านช็อคโกแลต วิลล์อยู่ที่รามอินทรากรุงเทพนี่เองค่ะที่นี่สวยแบบอลังการแสงสีเสียงสวยแบบสวยมากๆจริงๆเลยค่ะเหมาะสำหรับพาครอบครัวมาเที่ยวเด็กๆต่ำกว่า 5 ปีเข้าฟรีด้วยนะคะคือดีมากๆเลยค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ลานจอดรถนะคะ เราต้องจอดเรียบๆตรงนี้ข้างถนนได้เลย ร้านอยู่ตรงนี้เดินไปประมาณ 200 เมตรค่ะ เพราะว่าที่จอดรถเต็ม ด้านหน้านะคะ ว้าว สวยมาก ว้าว สวยมาก นี่เรามาซื้อบัตรด้านหน้า ซื้อบัตร 200
ซื้อคูปองด้านหน้าทางเข้าได้เลยนะคะและจองโต๊ะอาหารสำหรับคนที่จะทานอาหารนะคะสามารถจองด้านหน้าได้เลยค่ะคูปองค่าเข้าวันธรรมดาคนละ120 บาทวันหยุดเทศกาลคนละ150 บาทเด็กต่ำกว่า 5 ปีเข้าฟรีค่ะคูปองสามารถนำมาแลกน้ำดื่มป๊อปคอร์นไอศครีมและของเล่นได้ค่ะใช้เป็นส่วนลด100 บาทสำหรับค่าอาหารและเครื่องดื่มได้นะคะ จุดแลกซื้อคูปองเขามีหลายจุดด้วยกันนะคะมีของให้แลกอยู่หลายอย่างเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ
อันนี้ก็ได้นะ หมวก คริสต์มาส ป๊อปคอร์นไหม
ร้านจัดไฟตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะคะและร้านจะตกแต่งตามช่วงเทศกาลต่างๆเช่นวันฮาโลวีนก็จะตกแต่งไปอีกแบบหนึ่งค่ะและช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสตกแต่งได้สวยงามอลังการมากๆเลยค่ะแต่คนก็เยอะมากๆเหมือนกันนะคะแนะนำให้มาวันธรรมดาเรามาวันหยุดคนก็เลยเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะมีเครื่องเล่นให้เด็กเล่นค่อนข้างเยอะเลยค่ะมีโซนให้อาหารสัตว์ด้วยนะคะแต่เราไม่ได้เดินไปโซนนั้นนะคะถ้าใครมีลูกหลานเล็กๆนี่เหมาะมากเลยนะคะที่จะพามาเที่ยวค่ะเพราะว่าเด็กๆที่นี่นะคะเห็นชอบสนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะเห็นแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่ร้านช็อคโกแลต วิลล์เปิดทุกวันเวลา 15 นาฬิกาถึงเที่ยงคืนจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เสาร์อาทิตย์เปิดเวลาบ่าย 2ถึงเที่ยงคืนค่ะ
นี่มันมีกาแฟด้วย ซาลาเปา ซาลาเปาไหมเธอ อุ้ยมีอันนี้ด้วย อะไรอ่ะ ผัดไทยเหรอ อะไร
สเสือ 7767 กรุงเทพมหานคร กรุณากลับไปที่รถของท่านด่วนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โซนร้านอาหาร ป่ะเธอถ่ายรูปเหรอ เออ
หมีเดียโก้พร้อมแล้วนะครับพบกับโชว์ล่องเรือตกปลากันได้เลย
อ๋อนี่ไงมีโชว์ มีโชว์ เดี๋ยวเราดูโชว์ก่อน
Let's go fishing!
ที่ร้านมีโชว์ทุกๆครึ่งชั่วโมงเริ่มโชว์รอบแรก5โมงเย็นน่ารักมากๆเลยนะคะถ้าใครยังไม่เคยมาลองมาเที่ยวกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ